นอล ชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ปิดฉากฤดูปี สองพัน ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ได้รองแชมป์เป็นสมัยที่สามของอาร์เซนอลนะครับ ฟังแล้วก็ดูดีไม่ไม่ไม่ดูดีเท่าไหร่นะ เพราะว่า ก็ อ่าเรียกได้ว่า ผิดหวังแต่ว่าก็ ลุ้นสนุกนะครับ ผิดหวังจากสิ่งที่คาดหวัง แต่ก็ระหว่างทางก็ ผมก็จะบอกเสมอนะครับ เวลามี แฟนๆอาร์เซนอลถามมานะว่า หรือว่าคนที่ถามมาว่า ฤดูกาลนี้ผิดหวังไหมนะครับ ก็ ถือว่า จะเรียกว่าไงดี จะบอกว่าผิดหวัง แต่ว่าระหว่างเกมแต่แต่ละนัดแต่ละนัดระหว่างทางจากเริ่มฤดูกาลมา มาจนปลายฤดูกาลเนี่ย แต่แต่ละนัดมันคือมันมีลุ้นมีความสุขทุก แทบจะทุกนัดเลยนะครับ ผมก็ คือมัน มันจะมีไม่กี่นัดที่ที่เรารู้สึกผิดหวังนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อย่างที่บอกนะครับ ฟุตบอล จบฤดูกาลมันวัดกันที่แชมป์นะครับ มันก็ได้รองแชมป์ไป ทีนี้มาดูรูปเกมของอาร์เซนอล วันนี้นะครับ อาร์เซนอลอ่า rotation ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตำแหน่งกันเยอะนะ เพราะว่า กองเซนก็เปลี่ยนเป็นอ่า เปลี่ยนเป็น ซาลิบาไม่ได้ลงนะครับ น่าจะเจ็บนะ แล้วก็ เป็นปาโทมัสปาเตกับคิวิออนะครับ ลงมาแทน ส่วนแบ็กก็ใช้เป็น เบนไวท์กับเทียนี่นะครับ ก็นัดนี้ก็เป็นนัดอำลาของเทียนี่ด้วยนะครับ ก็แล้วก็เขาก็เป็นคนยิงประตูแรกให้อาร์เซนอลด้วยนะ แล้วก็ ถือว่าเจ้าชายหิมะของเราก็ ถือว่าเป็นการอำลาแบบสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลมาโดนตีเสมอจากลูกเตะมุมนะครับ พอลูกเตะมุมแล้วก็ จบครึ่งแรก ก็เสมอกัน เฮ้ยครึ่งแรกครึ่งหลังวะเชี่ยดูบอลแล้วงงๆ โอเค ทีนี้ อาร์เซนอลก็ได้มาประตูลูกที่สองจากมาร์ตินโอลินการ์ดนะครับ จากเกมสวนกลับแล้วเขาก็เป็นคนพาบอลขึ้นมานะครับ แต่ให้ทอสซาทอสซาก็ จ่ายกลับคืนแล้วก็หักหลบ แล้วก็ยิงด้วยซ้าย หน้ากรอบ ประมาณหัวกะโหลกนะครับ ยิงสวยมากมุดลงเสาเลย เกมนี้มีอะไรอีกเกมนี้ตอนแรก ตอนแรกรายามีลุ้น มีลุ้นอ่าลุ้นทองมือทองคำนะครับ แต่แต่สุดท้ายแล้ว ก็ก็ก็ยังได้ถุงมือทองคำอยู่นะครับเพราะว่า มีคลีนชีทเท่ากันนะครับ เพราะว่าอ่า นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็โดนโดนเชลซียิงเหมือนกันนะครับ แต่รูปเกมก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็เล่นว่าประคับประคองกันไปไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีแบบรูปเกมเป็นแบบหวือหวา อะไรขนาดนั้นนะครับ ผมจะเปิด ขอเปิดดู ท้ายเกมก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เขาสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับกับ เด็กเรา เออมีใครสงสัยมันมีใครสังเกตเหมือนผมไหม ตั้งแต่อ่า ตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่ ตั้งแต่คายฮาแวร์ตตั้งแต่คายฮาแวร์ตกลับมานะครับ คายฮาแวร์ตกลับมา เหมือนคายฮาแวร์ตจะดูแบบดูตัวใหญ่ขึ้นนะ ผมว่า มีใครสังเกตไหม ดูหุ่น firm ขึ้นเลย ไปเข้ามาแล้วก็สักคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ รายชื่อวันนี้นะครับก็ วันนี้ได้เห็น ได้เห็นหลายอย่างนะสิบเอ็ดตัวจริง สิบเอ็ดตัวแรกของอาร์เซนอลก็ใช้ใช้เป็น เซนเตอร์เป็น เป็นเทียนี่กับคีวีออนะครับแล้วก็ผมพูดผิดตอนแรกนะ ตอนนี้ตอนแรกอ่ะผมดูในรูปเกมอ่ะ เล่นไปเล่นมาใน ผมเห็นมาเตเข้ามายืนคู่เซนเตอร์กับ กับคีวีออเลยนะครับ ทีนี้ตอนประกาศรายชื่อตอนตอนประกาศรายชื่อพังออกมานะครับเป็นแบ็กซ้ายเป็นซิเซนโกแล้วก็ คู่เซนเตอร์เป็นเทนี่แล้วก็คีวีออนะครับแบ็กขวาเป็นเบนไวท์ ส่วนกองกลาง สามตัวเป็นโทมัสปาเตดิเคนไลท์แล้วก็ วาเนลี่นะครับ แล้วก็ ลายเส้นเป็นลาฮีมสเตอร์ลิงแล้วก็มาร์ติเนลลี่หน้าเป้าก็เป็นมิเกลมาริโนนะครับ คือจริงๆอ่ะ เราเกมนี้เห็นอะไรผมเห็นหนึ่งเลยครับผมเห็นวาเนลลี่วาเนลลี่เนี่ยแทบจะมาเล่น เป็นตำแหน่งของแทนของโอลินการ์ดเลยนะครับ คือ เมื่อตอนตอนโอลินการ์ดเจ็บอ่ะ เราเราได้เห็นหลายรอบแล้วนะหลายครั้งแล้วนะที่ที่วาเนลลี่ พยายามจะเล่นตำแหน่งนี้นะครับซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะครับในตำแหน่งนี้ วันนี้ก็วันนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนมาร์ติเนลลี่ก็มีจังหวะที่แบบว่า อ่าใช้ความ แต่ว่าจังหวะก็ยังสุดท้ายก็ยังเป็นขาดขาดเกินๆอยู่นะครับ อีกคนหนึ่งที่ผมคนนี้แบบไม่พูดถึงไม่ได้เลย ราฮีมสเตอร์ลิง ผมว่า ไม่รู้อ่ะผมว่าผมผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ผมก็ ตอนไม่ได้ยังไม่มาอาร์เซนอลอ่ะผมก็รู้สึกว่าสเตอร์ลิงอ่ะ เป็นคนที่เล่นเล่นคนหนึ่งเลยนะครับ แต่พอย้ายมาอาร์เซนอลแล้วผมรู้สึกว่าแบบ เล่นไม่เข้ากับเหมือนเหมือนเล่นไม่เหมือนเล่นไม่เข้ากับระบบอาร์เซนอลอ่ะเหมือน จังหวะแบบยังขาดขาดเกินเกินอยู่เลยนะครับ จังหวะสุดท้ายเกินอยู่เลย แล้วก็มัดปาเตกับดิเคนไลท์ก็ไม่มีอะไรนะครับเล่นแบบก็ถือว่าเล่นประคับประคองมันดีอยู่ เบนไวท์ก็มีแบบ จังหวะเหมือนแบบ หลุดอะเหมือนเหมือนหลุด หลุดเยอะอยู่นะครับเบนไวท์มีจังหวะที่แบบว่าหลุดเยอะอยู่แล้วก็ ช่วงท้ายๆก่อนที่โดนเปลี่ยนออกเนี่ย มีข่มอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ด้วยนะ เบนไวท์ผมว่าฟอร์มก็ยังแบบ ยังกลับมาไม่ไม่ปกติเท่าที่เจ็บนะครับ ส่วน คิวีอ ก็ ยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งเนียน ถือว่ายืนแบก กองหลังได้วันนี้ แล้วแต่ว่าก็ อ่าเซาท์แฮมป์ตันก็ไม่ได้บุกไม่ได้บุกบุกแบบน่ากลัวขนาดนั้นนะครับ ครึ่งแรกเห็นบุกมาทีก็แค่แบบวิ่งมา แค่คนสองคนอะไรแบบเนี้ย มาครับ ส่วนครึ่งหลัง ส่วนครึ่งหลังมีการเปลี่ยนตัวนะครับทั้งบุโกโยซาก้ามาร์ตินโอเดนการ์ด เลโอโดทอสซาไคฮาแวตนะครับ ลูอิสเกลลี่อะไรก็ได้ลงมานะครับ ส่วน จริงๆผมก็อยากเห็นจอร์จินโญ่ลงมาอยู่นะเพราะว่ามันก็คือฤดูสุดท้ายของเขากับอาร์เซนอลแล้วนะครับ ก็จบเกมครับไม่มี ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าให้ลุ้นก็คือ อาจจะต้องแพ้แล้วก็ให้แมนซิตี้ยิงสักประมาณเจ็ดลูกนะถึงจะได้ ได้ลุ้น ก็จบเกมอาร์เซนอลก็ได้ไปยูฟ่าลีกนะครับ แล้วก็มี มีแมนซิตี้เชลซีคาสเซิลนะครับ แล้วก็สเปอร์ หกทีมนะครับ เพราะว่าสเปอร์ได้แชมป์ ได้โควต้า แชมป์ยูโรปานะครับ โอเคเก็บก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรก็ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ